ครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีธนูลัคนาธนูนะครับดวงในวันที่ 16 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2568 นี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยกว้างๆนะครับ ไม่ได้เป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ชาวราศีธนูลัคนาธนูทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกนะครับพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับก็ขอให้เกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขนะครับให้เกิดขึ้นกับชาวราศีธนูลัคนาธนูทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเท่านั้นนะครับ ก็ขอให้ได้รับสิ่งดีๆความเจริญเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณทุกการรับชมรับฟังไม่ว่าจะเป็นการชมคลิปก็ตามนะครับหรือท่านจะเมตตาชมโฆษณาก็ตามนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ก็มาดูกันนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักนะครับของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะครับวันที่ 16 ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งจักรวาลนี้นะครับเทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงจะสื่อ พลังดวงในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักให้พอได้รู้แนวทางในลักษณะใดบ้างนะครับชาวราศีธนูลัคนาธนูทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเท่านั้นนะครับ ว่า จะรุ่งเรืองเฟื่องฟูขนาดไหน ขอไพ่ใบแรกให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะครับ6ถ้วยนะครับ การงานที่ทำให้ท่านนั้นสู่ความสำเร็จนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะนำประสบการณ์เก่าๆนะครับมาใช้บริหารมาจัดการหรือบางท่านมีโอกาสนะครับในการที่จะได้นำผลงานเก่าๆนะครับมาสร้างโอกาสกันใหม่ในการที่จะสร้างผลประโยชน์ผลได้รับรายได้นะครับหรือการที่ท่านเรียนรู้จากสถานการณ์เก่าๆที่ผ่านๆมานั้นนะครับใช้ประยุกต์ในการที่จะพัฒนาในปัจจุบันนี้ให้มีความสำเร็จและก็ไปสู่การเติบโตในอนาคตอย่างรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีบางท่านก็มีโอกาสนะครับในการที่จะกลับไปรับหน้าที่การงานธุรกิจเก่าๆได้เช่นกันนะครับอย่างคนที่เคยออกจากงานเก่าแล้วก็อาจจะมีการย้อนกลับไปนะครับอาจจะถูกเรียกตัวใหม่นะครับไปรับหน้าที่ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือบางคนก็มีโอกาสอาจจะจบสภาวะของการหมดวาระหน้าที่ที่รับผิดชอบอยู่แล้วก็จะกลับไปในถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองเดิมได้ด้วยเช่นกันนะครับที่อาจจะไปใช้ชีวิต กับคนในครัวเรือนในครอบครัวไปสร้างธุรกิจอะไรที่เป็นธุรกิจส่วนตัวอะไรเกิดขึ้นที่บ้านเกิดเมืองเดิมได้เช่นกันนะครับก็เป็นโอกาส ที่จะไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองต่อไปนะครับที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับที่จะเกิดขึ้น1เหรียญนะครับก็บ่งบอกนะครับโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับที่จะทำให้ชาวราศีธนูลัคนาธนูช่วงนี้นะครับไปสู่เส้นทางของการ ที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ผลได้รับก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆมากมายนะครับกับผลประโยชน์รายได้รายรับผลกำไรอะไรก็ตามที่จะเข้ามาในช่วงนี้ครับ1เหรียญโครงการของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางทีก็เป็นโครงการ อย่างที่กล่าวนะครับโครงการเก่าๆที่นำมากลับมาเริ่มต้นใหม่ก็ได้หรืออาจจะเป็นโครงการใหม่ๆหรือคนที่ว่างงานอยู่นะครับที่ถูกหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้ท่านนั้นได้มีงานทำมีอาชีพที่จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามานะครับหรือบางท่านก็จะเป็นการสร้างธุรกิจอะไรของตัวเองเกิดขึ้นได้เช่นกันที่จะส่งผลถึงการดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามาในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับ8เหรียญนะครับสังคมเปิดสภาวะของความเติบโตให้กับท่านนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นเปิดเส้นทางของความรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับก็เรียกว่าเมื่อสังคมยอมรับในผลงานของท่านในผลผลิตอะไรก็ตามการให้บริการอะไรก็ตามนะครับก็ย่อมจะทำให้ท่านขยันมีการตื่นตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นที่มั่นคงอยู่แล้วได้รับการสนับสนุนนะครับหรืออะไรที่เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามนะครับที่ได้รับการตอบรับจากสังคมในทิศทางที่ดีก็ทำให้ท่านนั้นมีพลังมีกำลังใจในการที่จะขยันหมั่นเพียรนะครับก็พัฒนาในเรื่องสายอาชีพของท่านให้ไปสู่ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับ ก้าวไม้เท้านะครับอาจจะมีสภาวะอะไรที่เข้ามาเป็นความยุ่งยากให้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับแต่เป็นปัญหาเดิมๆที่ยัง เรียกว่ายังวนเวียนเวียนการากาซังให้เกิดขึ้นกับชาวราศีธนูลัคนาธนูอยู่นะครับอาจจะเป็น ปัญหาที่เกี่ยวกับคนในครอบครัวก็ได้นะครับที่จะมีเข้ามาอาจจะเป็น พ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรก็ตามนะครับที่สร้างปัญหากระทบกระเทือนนะครับให้เกิดขึ้นกับชาวราศีธนูลัคนาธนูในช่วงนี้นะครับหรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับสถานที่ก็ได้นะครับที่อาจจะมีเข้ามา ที่ทำให้ก่อนหน้านี้เป็นปัญหาในเรื่องของเส้นทาง ของอาชีพการงานธุรกิจของท่านไม่ เติบโตเท่าที่ควรนะครับมีโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ทำเลได้ด้วยนะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับบางท่านก็อย่างที่กล่าวนะครับอาจจะ สถานที่ที่เคยทำอยู่ก่อนหน้านี้บางทีอาจจะไม่ถูกลักษณะไม่ถูกฮวงชุยอะไรก็ตามหรือใช้ประกอบสัมมาอาชีพแล้วไม่ส่งเสริมไม่สู่ความเติบโตเท่าที่ควรนะครับพบแต่ปัญหาเดิมๆเก่าๆอยู่จึงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไปสู่เส้นทางของที่เคยอยู่เคย ปำหนักอยู่มาก่อนหน้านี้หรืออาจจะไปเริ่มต้นกับธุรกิจในครอบครัวอย่างที่กล่าวนะครับก็เป็นโอกาสดีๆกับการเปลี่ยนแปลงสถานที่นั่นเองอาจจะไปสู่เส้นทางของการถูกฮวงจุ้ยที่ดีกว่าเดิมก็ได้ที่อาจจะมีเข้ามาที่สร้างโอกาสของการเจริญเติบโต ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูต่อไปนะครับหรืออาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับบุคคลก็ได้นะครับที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับอาจจะเป็น อะไรที่เข้ามา กระทบกระเทือนที่ส่งผลถึงการงานธุรกิจของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะครับในเรื่องเกี่ยวกับบุคคลที่ในเรื่องคำพูดคำจาในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติอะไรก็ตามที่อาจจะส่งผลกระทบกระเทือน นะครับ ไอ้ชาวราศีธนูลัคนาธนูต้องรับมือนะครับแต่ก็รู้จักแก้ไขในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยแม้จะมีเข้ามานะครับแล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนด้วยนะครับหรือบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงบุคลากรใหม่ก็ได้อาจจะเป็นลูกน้องบริวารนะครับที่อาจจะมีปัญหาเข้ามาแล้วก็อาจจะมี บางท่านก็เจอกับสภาวะปัญหาบางทีลูกน้องบริวารนั้นลาออกไปก็ได้แบบปุบปับฉับพลันทันด่วนนะครับหรืออาจจะมีสถานการณ์ของการตัดสินใจแบบเร่งด่วนในการที่จะเปลี่ยนบุคลากรอะไรก็ได้ในช่วงนี้รับพนักงานอะไรเข้ามาใหม่มาเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนหน้าที่อะไรเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนนะครับที่จะเกิดขึ้นให้กับ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะครับก็ย่อมธรรมดานะครับถ้ามีอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงสร้างโอกาสใหม่ๆอะไรก็ย่อม หาผู้สนับสนุนลูกน้องบริวารอะไรเข้ามาเติมเต็มนะครับสิ่งที่เป็นอดีตในช่วงนี้ในการเริ่มต้นใหม่ๆนั้นก็อาจจะที่กล่าวมานะครับบางทีนั้นอาจจะเป็น พลังจากคนในครัวเรือนญาติมิตรพี่น้องอะไรก็ตามนะครับที่อาจจะสร้างพลังให้กดดันให้เป็นปัญหากระทบกระเทือนจิตใจได้ด้วยนะครับซึ่งบางทีก็อาจจะไม่เห็นดีเห็นงามด้วยในสถานการณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับชาวราศีธนูลัคนาธนูอยากจะเริ่มต้นนะครับที่บางทีก็วางแผนไว้เรียบร้อยดีนะครับมีระบบระเบียบแบบแผนแต่บางทีนั้น คนในเครือญาติอะไรก็อาจจะด้วยความไม่เห็นดีเห็นงามหรืออาจจะมีเรียกว่าแม้จะเห็นดีเห็นงามแต่ในใจนั้น ก็คือในใจอาจจะเห็นดีเห็นงามด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะมีแฝงไปด้วยความรู้สึกความอิจฉาความ อะไรที่มากระทบกระเทือนนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยบางทีก็อาจจะมีสร้างสถานการณ์อะไรเข้ามาได้ด้วยนะครับในการที่จะเรียกว่าพอเห็นท่านเกิดความสำเร็จเกิดความรุ่งเรืองก็อาจจะเข้ามาแทรกในเรื่องของการที่จะกอบโกยผลประโยชน์ร่วมกันด้วยเช่นกันอันนี้ก็ระมัดระวังนะครับก็เรียกว่า ผู้ที่เป็นเครือญาติที่อาจจะเข้ามาเรียกว่าเข้ามาจุบมือเปิบนะครับโดยที่บางทีก็ไม่ได้สร้างร่วมผลงานอะไรเลยนะครับแต่อยู่ๆก็เพียงแต่รอกอบโกยในเรื่องของผลประโยชน์ด้วยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่อาจจะมาเอารัดเอาเปรียบซึ่งอาจจะเป็นอริศัตรูสำคัญให้กับท่านด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็สามไม้เท้านะครับการเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องการขยายความสำเร็จนะครับที่จะ ทำให้ชาวราศีธนูลัคนาธนูนั้นรุกคืบหน้าต่อไปในทิศทางที่ดีแม้จะเจอปัญหาเข้ามามากมายก็ตามอย่างที่กล่าวนะครับแต่ท่านก็ไม่หวั่นไหวในการที่จะ บริหารการงานธุรกิจของท่านด้วยความใส่ใจนะครับก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง 10 ไม้เท้านะครับก็ทำให้ช่วงนี้การงานของท่านนั้นต้องเหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะครับที่เจอทั้งสภาวะ ทาง ความกระทบกระเทือนทางจิตใจบ้างอะไรบ้างหรือจากบุคคลเครือญาติในครอบครัวอะไรเข้ามาหรืออาจจะเพศตรงข้ามก็ได้นะครับที่อาจจะเข้ามาหรือบางคนนะครับที่มีหุ้นส่วนอะไรเกิดขึ้นนะครับก็อาจจะมีหุ้นส่วนคอยเอารัดเอาเปรียบด้วยเช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังสอดส่องด้วยนะครับ ก็อย่างที่กล่าวบางทีอาจจะมีสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงอะไรปุบปับฉับพลันทันด่วนเกิดขึ้นได้เช่นกันสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงของหุ้นส่วนก็เกิดขึ้นได้เช่นกันที่อาจจะมีเข้ามานะครับที่ท่านถูกเอารัดเอาเปรียบแล้วก็ทำให้เสียผลประโยชน์อะไรมากมายนะครับแล้วก็มีการตัดสินใจเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงหุ้นส่วนอะไรก็ได้ที่อาจเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับก็เป็นโอกาสซึ่งบางทีที่ผ่านมานั้นอาจจะเป็นหุ้นส่วนในเครือญาติก็ได้นะครับที่บางทีนั้นท่านไว้วางใจมากจนเกินไปแล้วก็ถูกเอารัดเอาเปรียบนั่นเองนะครับถูกกอบโกยในเรื่องของผลประโยชน์ทั้งที่บางทีงานเข้ามามากมายออเดอร์เข้ามาเยอะนะครับแต่บางทีนั้นให้ทาง หุ้นส่วนหรือเครือญาติดูแลแล้วก็บอกว่าไม่มีชิ้นงานไม่มีผลงานอะไรไม่มีผลประโยชน์อะไรเท่าไหร่อันนี้ก็ทำให้มีการตัดสินใจอะไรออกมาเมื่อสถานการณ์อะไรที่มันถูกเอารัดเอาเปรียบได้รับการเปิดเผยกระจ่างชัดอะไรออกมานะครับก็มีการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงอะไรแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนเปลี่ยน เรียกว่าหุ้นส่วนก็ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่จะไปสู่เส้นทางของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะครับให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูในช่วงนี้นะครับ การงานที่เข้ามาเยอะออเดอร์ที่เข้ามามากมายที่จะทำให้ท่านต้องเหน็ดเหนื่อยในช่วงนี้นะครับกับการรับภาระหน้าที่ในเรื่องของการเร่งการผลิตในการเพิ่มคุณภาพในการผลิตหรือการที่ท่านได้ขยับขยายบางทีที่มีความมั่นคงอยู่แล้วท่านมีการต่อยอดในการขยายเปิดสาขาอะไรขึ้นมานะครับหรือเปิดอะไรที่เป็นกิจการใหม่เข้ามาควบคู่ขนานกับธุรกิจเก่าอะไรก็ตามก็ทำให้มีออเดอร์เข้ามามากมายและก็ต้องรับมือนะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับบางที แต่ก่อนหน้านี้ออเดอร์ก็พอประมาณพอได้รับนะครับแต่บางทีอาจจะเป็นการเริ่มต้นออเดอร์ใหม่ๆที่มีเข้ามาเรียกว่าเหมือนเข้ามาแบบรุกเหมือนสายฟ้าแลบที่ท่านก็คาดไม่ถึงนะครับที่อาจจะเข้ามาที่ต้องตาลุยในช่วงนี้บางทีก็บุคลากรที่รับมือนั้นก็จะไม่เพียงพอแล้วก็มีการเปิดรับบุคลากรอะไรเข้ามาแบบปุบปับจำพลันทันด่วนเพื่อมารับกับออเดอร์ที่เข้ามาล้นเหลือมากมายเพื่อให้การผลิตนั้นทันกับสถานการณ์นะครับก็จะมีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างที่ กล่าวมานะครับเพราะว่าไพ่ไทยสำรับไพ่ใบแรกในเรื่องของกรรมะในเรื่องของการงานธุรกิจของท่านนะครับโดยตรงจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับโชคชะตาวาสนาเอื้ออำนวยให้ท่านนั้นไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะไปสู่ความสำเร็จ3ถ้วยนะครับที่ การได้เฉลิมฉลองความสำเร็จนั้นส่งมาซึ่งลาภผลนะครับในการที่จะได้รับผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามามากมายนะครับบางคนก็ไม่ได้มีเพียงธุรกิจเดียวอย่างที่กล่าวนะครับธุรกิจเดิมมั่นคงอยู่แล้วก็มีการต่อยอดขยายธุรกิจใหม่นะครับหรือธุรกิจเก่าต่อยอด เพิ่มขนาดเพิ่มสาขาอะไรขึ้นมาตามความฝันตามปรารถนาของท่านที่จะสู่สม หวังสมความสำเร็จสิ่งที่ท่านปรารถนาใฝ่ฝัน7ถ้วยนะครับก็สู่ความสำเร็จดังที่หวังที่ปรารถนาที่คิดวางแผนเอาไว้นี่ไอเดียต่างๆที่หลากหลายนะครับก็ทำให้จากราศีธนูลัคนาธนูนั้นสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็ช่วงนี้แม้จะถูกเอารัดเอาเปรียบบ้างในเรื่องของเกี่ยวกับหุ้นส่วนหรือในเครือญาติอะไรก็ตามนะครับแต่ท่านก็รับมือได้ในทิศทางที่ดีสร้างโอกาสใหม่ๆนะครับในการที่จะเป็นโครงการใหม่ๆอะไรก็ตามธุรกิจใหม่อะไรก็ตามคนที่ว่างงานอยู่นะครับก็โชคชะตาวาสนาเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนให้ท่านสมหวังสมปรารถนาในการที่จะมีอาชีพมีรายได้ทำนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีของการมีรายได้ดึงดูดการเงินเข้ามาก็ส่งผลให้การเงินของชาวราศีธนูลัคนาธนูในช่วงนี้นะครับการเงินของท่านเข้ามาด้วยความเติบโตนะครับเพราะว่า1เหรียญขึ้นมาในเรือนของกระดุมพระนะครับเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทอง ผลประโยชน์ที่เข้ามามากมายนะครับก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆบางทีก็โครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญหรือใครที่ว่างงานอยู่แล้วก็มีงานทำได้จับฉวยเริ่มต้นกับสิ่งที่มีผลตอบแทนมากมายนะครับ ได้สมหวังสมปรารถนากับเงินเดือนสูงๆหรือการสร้างธุรกิจอะไรของตัวเองขึ้นแล้วก็มีผลกำไรตั้งแต่แรกเริ่มต้นมากมายนะครับก็เข้ามาเต็มๆในทิศทางที่ดีทางการเงินจากความสำเร็จนะครับเพราะว่าสามถ้วยก็บ่งบอกนะครับในการที่จะได้เฉลิมฉลองความสำเร็จนำมาซึ่งโชคลาภทางการเงินทรัพย์สินเงินทองนะครับมากมายหลายๆสาขาหลายๆแขนงทั้งในตำแหน่งประจำในธุรกิจมากมายนะครับธุรกิจส่วนตัวหลากหลายนะครับได้รับผลประโยชน์เข้ามานะครับที่ทำให้ท่านได้รับความพึงพอใจขึ้นในช่วงนี้ในเรื่องของการเสี่ยงดวงสำหรับบางท่านนะครับก็มีโอกาสคว้ารางวัลงามๆขึ้นมาได้ด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับโชคชะตาวาสนาเกื้อกูลให้ท่านได้รับความสำเร็จในการเสี่ยงดวงนะครับเพราะว่า1เหรียญขึ้นมานะครับแล้วก็ Wheel of Fortune ขึ้นมาด้วยนะครับที่จะได้รับเติมเต็มกับการเสี่ยงดวงรางวัลใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆหรือบางคนเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินนะครับที่อาจจะเข้ามาเติมเต็มได้ด้วยกับผลประโยชน์ที่มีการแบ่งเข้ามาแบบฉับพลันทันด่วนได้ด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีทางเงินทองทางทรัพย์สินนะครับที่เข้ามาเติมเต็มให้ท่านนั้นมีความมั่งคั่งมีความสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีในการดำเนินชีวิตนะครับ ในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับชาวราศีธนูลัคนาธนูนั้นนะครับคนโสด ก็มีโอกาสนะครับในการที่จะเกิดความรักความสัมพันธ์ผูกพันขึ้นนะครับที่บางทีก็บางคนเพิ่งจะผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาอยู่แบบโสดๆที่ ล้มเหลวในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับก็จะมีสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์เข้ามาแบบรวดเร็วสายฟ้าแลบได้เช่นกันนะครับบางทีก็ยังไม่ทันได้ใช้เวลาในการเยียวยาจิตใจความรักความสัมพันธ์ก็เข้ามาสร้างโอกาสของความผูกพันเกิดขึ้นแล้วก็จะเป็นรักที่ดีๆนะครับที่จะมีการพัฒนาเติบโตต่อไปไปสู่การเฉลิมฉลองในความสำเร็จในความผูกพันนั้นสู่เส้นทางของการแต่งงานใช้ชีวิตคู่ในอนาคตได้เช่นกันนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่เข้ามาเติมเต็มมาช่วยเยียวยานะครับส่วนคนที่ไม่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก่อนนะครับก็มีโอกาสที่จะพบรักเช่นกันนะครับที่จะมีเข้ามามีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่นะครับก็จะมีพบ กับความรักความสัมพันธ์หรือออกงานเลี้ยงสังสรรค์อะไรนะครับก็มีโอกาสพัฒนาความรักที่ได้คุยได้พูดได้จากันแล้วก็พัฒนาในความรักให้เป็นสู่เส้นทางของความเติบโตมั่นคงต่อไปได้เช่นกันหรือบางคนก็มีโอกาสนะครับในการที่จะพบรักเก่าๆที่เคยจางหายไปแล้วนะครับในอดีตนะครับก็จะกลับมาเริ่มต้นรักในวัยเด็กๆนะครับที่จะกลับมาย้อนให้เกิดความสัมพันธ์ขึ้นหรือบางคนก็อาจจะพบกับเพื่อนเก่าๆก็ได้นะครับที่อาจจะเข้ามาพบกันในครั้งนี้ก็เปลี่ยนสถานะจากความเป็นเพื่อนเก่านั้นกลายมาเป็นคนรักใหม่ที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับที่จะมีเข้ามานะครับส่วนใครที่ยังไม่เจอรักนะครับก็ยังต้องอยู่กับความเป็นโสดต่อไปก็ ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆใครเข้ามาก็แค่คบคบคุยคุยในฐานะคนรู้จักเท่านั้นไปก่อนเท่านั้นเองนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบในช่วงนี้นะครับความรักความสัมพันธ์นั้นจะรับการเติมเต็มด้วยของ กำนันที่มีค่านะครับไม่ว่าจะเป็นของขวัญของกำนันที่เป็นทรัพย์สินเงินทองอะไรก็ตามที่เติมพลังความรู้สึกดีๆนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของการปฏิบัติจะเป็นคำพูดก็ตามอะไรก็ตามนะครับที่เข้ามาเติมเต็มให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการพัฒนาไปในเส้นทางที่เติบโตรุ่งเรือง เรื่อยๆนะครับแม้จะมีสภาวะอะไรบางคู่นะครับที่อาจจะเข้ามากระทบกระเทือนในความรักความสัมพันธ์แบบที่คาดไม่ถึงก็ได้นะครับที่อาจจะเป็นผลกระทบในความรักความสัมพันธ์แต่ก็ไม่ได้รับ ผลเสียหายอะไรนะครับที่จะมีการดูแลด้วยความใส่ใจนะครับพร้อมที่จะดูแลกันด้วยภาษารักภาษาดอกไม้พร้อมที่จะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในการแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นสร้างรั้วสร้างเกาะคุ้มกันด้วยกันร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะครับที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นให้เติบโตเบิกบานอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะบางคู่นะครับอาจจะมีอะไรเข้ามาเย้ายวนให้จิตใจไขว้เขวในความรักความสัมพันธ์บ้างก็ตามนะครับแต่ก็พร้อมที่จะ ร่วมแรงร่วมใจในการที่จะมอบอะไรสิ่งดีๆเข้ามาดูแลนะครับบางทีก็มีในเรื่องของโอกาสสำคัญสำคัญในความรักความสัมพันธ์นะครับที่ เป็นการผูกพันในอดีตนั้นนะครับวันสำคัญสำคัญอะไรเข้ามาให้ได้เฉลิมฉลองในความรักความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นการกระชับความสัมพันธ์หรือออกจากสภาวะอะไรที่เป็นปัญหายุ่งยากบางทีช่วงกำลังทะเลาะกันอยู่นะครับแต่อยู่ๆก็มีสถานการณ์นึกอะไรขึ้นมาได้นะครับในเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่มีความสุขร่วมกันก็มาช่วยกระจัดปัญหาความทะเลาะนั้นให้สงบราบรื่นลงในทิศทางที่ดีแล้วก็เติมพลังที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันความรักก็มั่นคงอย่างต่อเนื่องต่อไปในทิศทางที่ปลอดภัยที่ร่วมกันสุขควบคู่กันนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีธนูลัคนาธนูนะครับในวัน ที่ 16 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีธนูลัคนาธนูทุกท่านนะครับมีความสุขสดใสมีความมั่นคงมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ